แม้ว่ากระแสความนิยมรถบิ๊กไบค์จะเริ่มลดลง แต่กระแสความนิยม Big Scooter กลับสวนทางเพิ่มมากขึ้นแทน โดยความที่มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เน้นใช้งานได้ครอบคลุมทุกรูปแบบทั้งการใช้งานในเมือง การขับขี่ในชีวิตประจำวัน และการออกทริป ด้วยขนาดของตัวรถที่ใหญ่ ดูหรูหรา และดูสปอร์ตไปในตัว ประกอบกับพื้นที่ใช้สอยของตัวรถที่มีมาให้อย่างมากมาย อีกทั้งพละกำลังของตัวรถที่เพียงพอต่อทุกการใช้งาน ไม่แปลกที่ยุคสมัยนี้รถ Big Scooter จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง Yamaha XMAX ถือเป็นรถ Big Scooter ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน ด้วยดีไซน์ของมันที่ดูสปอร์ต ทะมัดทะแมง และมาพร้อมกับความอเนกประสงค์ และตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น กับ Yamaha XMAX Connected รุ่นปี 2023 ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูดุดันมากยิ่งขึ้น และอัดแน่นเรื่องของเทคโนโลยีอย่างจัดเต็ม โดยเฉพาะระบบนำทางด้วย GPS จาก Garmin ที่ติดตั้งอยู่บนตัวรถมาให้จากโรงงาน ถือเป็นรถเพียงรุ่นเดียวในคลาสที่ให้ออปชันนี้มา โดยหน้าจอนี้นอกจากจะใช้เป็นระบบนำทางได้แล้ว ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมความบันเทิงได้ในตัว ซึ่งคุณสามารถควบคุมมันได้ผ่านประกับแฮนด์ด้านซ้ายทั้งหมด เครื่องยนต์มีพื้นฐานเดียวกับ Yamaha XMAX 300 รุ่นก่อนหน้า โดยใช้เครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 292 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ มอบพละกำลังสูงสุด 28 แรงม้าที่ 7,250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 29 นิวตันเมตร ที่ 5,750 รอบต่อนาที ในส่วนของการทดสอบขับขี่จะเป็นอย่างไร รับชมได้ในคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมเน็ก Autospinn ครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Yamaha ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของรถ Big Scooter เนี่ยมาแรงมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่ามาแทนที่กระแส Big Bike ที่เคยฮิตกันมาแต่ก่อน ตอนนี้เรียกได้ว่าหันไปทางไหนก็เจอแต่รถสกูตเตอร์ Big Scooter ขับกันเต็มเมือง และวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Yamaha XMAX Connected ครับ ซึ่งเป็นรถสกูตเตอร์รุ่นล่าสุดเลยที่ทาง Yamaha ประเทศไทยเนี่ยได้เปิดตัวออกมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 ที่ผ่านมานะครับ ในปีนี้เราก็มีโอกาสได้มาลองขับขี่เจ้า Xmax Connected ตัวนี้อย่างเป็นทางการสักที ซึ่ง model year ของเขาเนี่ยเป็นรุ่นโมเดล 2023 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Xmax Connected คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่ารถสกูตเตอร์รุ่นอื่นๆในท้องตลาดหรือไม่นะครับ ก่อนไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ด้วยพร้อมแล้วไปดูกันครับ เรามาเริ่มต้นดูที่ดีไซน์ของตัว Xmax Connected คันนี้กันเลย ดีไซน์โดยรวมของตัวรถเนี่ยก็ถ่ายทอดมาในรูปแบบของรถ Big Scooter เช่นเดิม แต่จะมีการปรับปรุงฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆนะครับให้มันดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเริ่มต้นจากด้านหน้าของตัวรถก่อนเลย ดีไซน์ด้านหน้าของเจ้า Xmax Connected เนี่ยเรียกได้ว่าปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามองมาปูดแรกเนี่ยคือรู้เลยว่าเจ้าคันนี้คือ Xmax Connected รุ่นปี 2023 ชิวบังลมด้านหน้าเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ มีความสูงค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวของเขาเป็นไฟเลี้ยว LED ติดตั้งอยู่ที่บริเวณด้านบนของตัวรถ ถัดมาดูที่ตัวหน้ากากด้านหน้า ชิ้นนี้จะดูคล้ายกับของเดิมนะครับ แต่ถ้ามาดูที่ไฟหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าไฟหน้าของเขาเนี่ยมีความแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ ดีไซน์ไฟหน้าของเขาเนี่ยมาในรูปแบบของตัว X เลยนะครับ เป็นไฟหน้า LED เต็มระบบเลยนะ แล้วก็ตัวไฟหรี่นะครับจะอยู่ที่ด้านล่างบริเวณตรงนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับ ถัดมาดูที่ช่วงล่างของ Xmax Connected นะครับ ตัวโช้คอัพของเขาเนี่ยก็เป็นโช้คอัพ telescopic เช่นเดิม โดยตัวโช้คอัพเนี่ยความยาวโช้คจะอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้คือหัวโช้คนะฮะ ไม่ใช่โช้คแกนยาว เป็นโช้คสั้นนะแบบนี้ ส่วนระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกเดี่ยวมาพร้อมกับ ABS แล้วก็ตัวปั๊มเบรกเนี่ยเป็นปั๊ม 2 pot ตัวล้อเนี่ยให้มาเป็นล้ออัลลอยสีดำ รัดยางขนาด 120/70 R15 นะครับ ตามไซส์ของล้อ 15 นิ้วเลย แล้วก็ตัวจุ๊บลมยางเป็นแบบตรงนี่แต่ว่าก็ยังเติมลมได้ง่ายนะ เพราะว่าเขาเป็นดิสเดี่ยวนะ ดิสเดี่ยวก็คือตัวดิสเนี่ยเขาอยู่แค่ฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือเปิดโล่งปกติ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับตัวระบบเบรกของเขา ตัวดิสเบรกของเขาเนี่ยจะมีการเจาะรูระบายความร้อนมาให้ด้วย อันนี้ดีอ่ะถัดมาดูที่ด้านบนกันนิดนึง หน้าจอเรือนไมล์ของเจ้า Xmax Connected ต้องบอกว่านี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวในคลาสนี้เลยนะครับ ที่เขาให้ระบบนำทางติดรถมาเลย ซึ่งเขามี GPS จาก Garmin ติดตั้งมาบนตัวรถเลยนะครับ โดยตัวหน้าจอเรือนไมล์ของเจ้า Xmax Connected เนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอ 2 จอด้วยกัน ด้านบนเนี่ยจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ บอกความเร็วปริมาณน้ำมัน แล้วก็จับทริปนะ ส่วนหน้าจอด้านล่างเนี่ยจะเป็นหน้าจอ multifunction ซึ่งตัวระบบนำทางเนี่ยก็จะอยู่ในหน้าจอนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตัว Xmax Connected เนี่ยต้องทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Street Course จากทาง Garmin จึงจะสามารถใช้ระบบนำทางได้ ซึ่งเจ้าระบบนำทางของเขาเนี่ยก็มาเป็นฟังก์ชันภาษาไทยเลย อันนี้ดีมากๆนะครับ เห็นไหมบอกระยะทางที่เราต้องขับ บอกเวลาโดยประมาณที่เราจะถึง แล้วก็บอกอุณหภูมิต่างๆ ก็คือจัดเต็มเลยในหน้าจอตัวนี้นะครับ ซึ่งนอกจากระบบนำทางแล้วนะครับ ตัว Yamaha Xmax Connected ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัว Yamaha Y Connect ด้วย ซึ่ง Yamaha Y Connect เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อตัวรถเนี่ยเข้ากับมือถือของเราได้นะครับทำให้เรารู้ว่ามีข้อความเข้าหรือเปล่า มีใครโทรมา เขาก็จะแจ้งเตือนในนี้ด้วย แล้วก็บอกปริมาณแบตเตอรี่มือถือของเราด้วย อันนี้ดีมากๆเลย นอกจากนี้นะครับเนี่ยตัวฟังก์ชันของมาตรวัดความเร็ว จับทริปอะไรต่างๆ อัตราสิ้นเปลือง อุณหภูมิภายนอก อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น แรงดันแบตเตอรี่ ก็ยังมีเช่นเดิมนะครับ เนี่ยมาตรวัดรอบเครื่องก็มี แล้วมาดูกันนะว่าตัวหน้าจอตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง มีสภาพอากาศ การแจ้งเตือนข้อมูลในมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความเข้า ใครโทรเข้านะครับ รู้หมด การนำทางก็อย่างที่ดูไปเมื่อกี้ การแสดงผลตัวมิเตอร์ก็คือเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเอาวัดรอบ จะเอา eco จะเอาความเร็วเนี่ย โอ้โห custom ได้เยอะมากๆนะครับ จับทริปก็ได้ ฟังเพลงก็ได้นะ นี่เห็นไหมควบคุมได้นะครับ เรียกได้ว่าคันนี้ถ้าใช้ออกทริปผมว่าน่าสนใจนะครับ มีระบบนำทางมาให้ในตัวรถด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตัวจับมือถือเอามาติดไว้บนรถ แล้วก็เอามือถือมาวางตากแดดนะ ซึ่งนอกจากทำให้มือถือเสื่อมไวแล้วเนี่ยกันสั่นของมือถือของคุณเนี่ยก็จะพังเร็วด้วยแต่หลายๆคนเนี่ยที่เอามือถือมาติดบนรถน่าจะทราบกันดีถึงปัญหานี้ เนื่องจากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยยังไงแล้วเขามีความสั่นสะเทือนจากการทำงานของตัวรถอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนที่มันไม่เรียบ หรือจะเป็นการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์เองเนี่ยมันก็จะส่งผลให้มือถือของคุณเสียหายได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ตัว Xmax Connected ถือว่าแก้ไขจุดนี้ได้อย่างชาญฉลาด ด้วยการเอา GPS มาใส่ไว้ในรถเลย อันนี้ดีมากๆ เหมาะสำหรับการใช้ขับขี่ในเมืองแล้วก็การขับท่องเที่ยวทางไกล ถัดมาดูที่ตัวระบบกุญแจกันหน่อย ตัวระบบกุญแจของเขาก็เป็นกุญแจแบบ keyless เช่นเดิม ใช้งานง่ายนะ นี่ปิดไปนะครับ เวลาจะใช้นะก็กดไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนได้นะ นี่เห็นไหมเนี่ย ควบคุมตัวรถทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกรถปลดล็อกล็อกคอหรือเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยก็คือคุมที่ตัวกุญแจตัวนี้ทั้งหมดนะครับนี่ ส่วนช่องเก็บของของเจ้า Xmax เนี่ยเขามีหลายที่มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเก๊ะเก็บของด้านหน้าของตัวรถนะเขาให้มา 2 ช่องด้วยกัน ช่องฝั่งซ้ายเนี่ยสามารถล็อกได้ อันนี้ดีมากๆนะครับเผื่อคุณอาจจะเก็บของมีค่าไว้ในรถนะครับเนี่ยเห็นไหมกดลิดนะฮะก็จะเปิดออกมาแล้วก็ด้านในเนี่ยมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ด้วย อันนี้ดีมากเลยแล้วก็ ถือว่าค่อนข้างลึกเลยนะ เดี๋ยวผมเอา iPhone 12 Pro Max นะลองใส่เข้าไป นี่เห็นไหมใส่เข้าไปมิดเครื่องเลย ปิดยังได้เลยเห็นไหมฮะมันเป็นช่องแบบมีล็อกนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลย อันนี้ดี ส่วนช่องด้านขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีล็อกวิธีใช้ก็แค่กดเข้าไป มันก็จะเปิดออกมาได้นะครับ ความลึกเนี่ยเทียบเท่ากับฝั่งซ้ายเลย แต่ก็จะไม่มีตัวช่องเสียบไฟ ประมาณนี้ ถัดมาดูที่ตัวเบาะนั่งกันหน่อยนะครับ เบาะนั่งของเจ้า Xmax Connected ตัวนี้เป็นเบาะนั่งแบบชิ้นเดียวนะครับ ขนาดของเบาะเนี่ยใหญ่มากนะครับ เบาะคนขับเนี่ยความสูงจากพื้นอยู่ที่ 795 มิลลิเมตร มีการปาดเว้าด้านข้างของตัวเบาะทำให้เราเนี่ยวางขาลงพื้นได้ง่าย และถ้าสังเกตให้ดีนะ ตัว body ของตัวรถด้านนี้ก็จะมีการปาดรับกับเบาะมาพอดีนะครับ แล้วก็ตรง floorboard ก็มีการปาดเข้าไปอีกทำให้เราเนี่ยสามารถวางเท้าลงพื้นได้อย่างง่ายดายแต่ก่อนจะไปลองนั่งกันเดี๋ยวผมให้ดูภายในว่ามันมีอะไร วิธีเปิดนะครับก็คือกดปุ่ม seat ไปทีหนึ่งก็จะเปิดมาได้นี่ นี่เปิดแบบนุ่มเลยนะ ซึ่งใต้เบาะนี้เนี่ยสามารถใส่หมวกกันน็อกได้ถึง 2 ใบด้วยกัน เอางี้ดีกว่าเบิ่มมากนะพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วย 1 ดวง ก็เวลาหาของตอนกลางคืนเนี่ยก็หาได้ง่าย แล้วก็มีช่องเอาไว้กั้น partition ด้วยนะเผื่อแบบอยากจะกั้นของไม่ให้มันไหลมารวมกันนะ ก็มีที่กั้นมาให้ อันเนี้ยถือว่าดีมากรอบนี้งานดีนะครับ แล้วก็โลโก้ของ Xmax ก็จะติดตั้งอยู่ที่บริเวณท้ายรถตรงนี้ ถัดมาดูไฟท้ายกันนิดนึงนะครับ ไฟท้ายของเจ้า Xmax Connected ตัวนี้นะครับก็เป็นไฟท้ายดีไซน์คล้ายเดิมนะ เป็นไฟ LED เต็มระบบเช่นเดิม มีไฟเลี้ยวติดมาให้ในโคมนะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูกัน นี่มีไฟฉุกเฉินมาให้นะครับ ผมว่าตรงนี้มันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูพรีเมียมดี แล้วก็ไฟส่องทะเบียนมีนะครับมาครบๆเลย ตัวท้ายของรถเนี่ยถือว่าค่อนข้างยาวเลยนะ ท้ายยาวแบบนี้ข้อดีก็คือถ้าเกิดคุณขี่ตอนฝนตกหรือหน้าฝนเนี่ยด้วยความที่บังโคลนเขายาวนะครับแล้วก็ท้ายรถค่อนข้างยาวเนี่ยมันหมดปัญหาเรื่องน้ำดีดโดนหัวแน่นอน อันนี้ดีแต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะชื่นชอบความซิ่งนะครับก็อาจจะไปเอาชิ้นนี้ออกทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งระดับ ส่วนตัวโช้คอัพเนี่ยก็เป็นโช้คอัพคู่แบบนี้เลย ซึ่ง character ของช่วงล่างเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันตอนขับขี่อีกครั้งหนึ่งถัดมาดูที่ระบบเบรกกันนิดหนึ่งนะครับมาดูฝั่งนี้กัน ระบบเบรกด้านหลังก็มาเป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับเป็นแบบมีช่องระบายความร้อนมาให้ด้วยอันนี้ดี ตัวล้อด้านหลังนะครับเป็นล้ออัลลอยขนาด 14 นิ้ว รัดยางขนาด 140/70 14 ชนิดไม่มียางในนะครับ ซึ่งล้อหน้าของรถเนี่ยเป็นล้อ 15 ล้อหลังเป็นล้อ 14 นะครับ แสดงว่ารถคันนี้เน้นสำหรับขี่ใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ขี่ทางไกลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นล้อที่มาในลักษณะแบบนี้ เวลาขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยเขาจะทรงตัวได้ค่อนข้างดี อันนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยก็มาเป็นยางของดันลอปท่อไอเสียของตัว Xmax Connected ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะ เนี่ยท่อเนี่ยดูมือผมนะ เห็นไหม เนี่ยท่อถือว่าใหญ่นะ แล้วก็ตรงปลายท่อเนี่ยจะมีเหมือนลายเคฟล่านะครับเนี่ยที่ปลายท่อเนี่ยถ้ามาดูใกล้ๆจะเห็นชัดเนี่ยผมว่ามันช่วยทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า Yamaha XMAX Connected คันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับในส่วนของการทดสอบขับขี่ Yamaha XMAX Connected คันนี้นะครับผมทดสอบขับขี่หลายรูปแบบเลยนะทั้งการขี่ในเมืองแล้วก็การเดินทางไกล อยากจะเริ่มต้นกันตั้งแต่เรื่องของท่านั่งกันก่อน ตัวเบาะนั่งเขาเนี่ยจะมาในลักษณะคล้ายๆโซฟานะครับนั่งสบายมากนะครับเรียกได้ว่าเต็มก้นเลยทีเดียว ตัวของผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับการวางขาได้ 2 แบบนะครับก็คือวางแบบนี้วางแบบบนฟลอร์บอร์ดธรรมดานะครับก็ถือว่าค่อนข้างสบายนะครับแล้วก็สามารถยืดไปด้านหน้าได้แบบนี้ทำให้เวลาเราขี่ทางไกลเนี่ยมันสบายมากยิ่งขึ้น หรือคุณจะสไลด์ให้เอวของคุณเนี่ยพิงกับตัวพักหลังได้นะทำให้คุณสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เวลาขับรถเนี่ยก็คือแบบนั่งได้สบาย แต่ถ้าเกิดเราขี่ในเมืองเนี่ยที่ต้องการควบคุมรถที่กระชับนะครับนี่ดูท่านั่งการขับขี่นะครับนี่เห็นไหมตัวแฮนด์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงขึ้นมาระดับหนึ่งนะประมาณตรงซี่โครงของเรานะครับนี่แล้วก็เวลาควบคุมรถถือว่า ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะติดอยู่บริเวณประมาณหน้าอกของเรานะครับถามว่าเวลาขี่แล้วมันมองยากไหมอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าอาจจะต้องเหลือบตามานิดหน่อยนะครับถ้าเราจะดู GPS เพราะว่าตัว GPS เนี่ยเขาติดในตำแหน่งที่ค่อนข้างต่ำถ้าเกิด GPS เขาติดตำแหน่งประมาณนี้ผมว่ากำลังสวยเลยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องละสายตาเยอะแต่พอเขาติดต่ำปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องก้มมาดูระดับหนึ่งนะครับแต่มันดีกว่าติดมือถือแน่นอนนะครับเพราะมือถือเนี่ยบางทีเราอาจจะติดไว้ตรงนี้หรือติดไว้ตรงกลางนะครับซึ่งมันต้องก้มเยอะกว่าแต่อันเนี้ยคือถ้าเราละสายตานิดหน่อยมาแบบสัก3วินาทีเนี่ยเราจะพอเห็นคอนเทนต์ในหน้าจอว่าโอเคเขาจะแนะนำให้เราไปทางซ้ายหรือทางขวาหรือระยะทางอีกเท่าไหร่ถึงจะไปถึงปลายทางนะครับอันเนี้ยก็คือตำแหน่งที่เขาวางมาปุ่มต่างๆบนแฮนด์ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอตรงนี้เป็นหลักนะฝั่งขวาเป็นควบคุมตัวรถนะแยกกันชัดเจนอันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคทีนี้ผู้โดยสารล่ะนั่งแล้วเป็นยังไงนะฮะ มาดูกันนี่อันนี้เป็นตำแหน่งของคนซ้อนนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเบาะนั่งเต็มก้นแน่นอนนะครับแล้วก็ผมสังเกตอย่างหนึ่งตรง fairing ชิ้นนี้มันมีการเว้าเข้าไปนะครับจะไม่รู้สึกว่าเหมือนโดนอะไรทิ่มขาวางได้ค่อนข้างสบายเลยนะตัวน่องของเราเนี่ยคือวางทับอยู่บน fairing ชิ้นนี้เลยทำให้เราเนี่ยโดยสารได้ค่อนข้างสบายเลยสมมติเนี่ยมีคนขับอยู่ด้านหน้าชุบถ่วงหลังมาหน่อย ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้สูงมากมุมมองที่เรามองไปเนี่ยมันมองข้ามหัวคนขับไปนิดหน่อยนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะไม่ได้ถึงขั้นสูงปี๊ดตูดโด่งนะเพราะว่าตัวรถเนี่ยเขามาเป็นแบบ big scooter นะมันแบบโซฟาวิ่งได้ก็จะ feel ประมาณนี้อยู่แล้วเพิ่มเติมนิดนึงเรื่องของ windshield นะครับ windshield ของเจ้า Xmax เนี่ยเท่าที่ผมทดลองขับมาผมมองว่า shield ตัวนี้มันแอบสั้นไปนิดหน่อยลมเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันจะโดนประมาณหัวหมวกกันน็อกพอดีประมาณหน้าหมวกตรงนี้เลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกับผมเนี่ยที่มีความสูง 168 เซนติเมตรนะครับถ้าเป็นหมวกกันน็อกที่ไม่ใช่หมวก racing หรืออาจจะเป็นพวกหมวกเปิดหน้าธรรมดาเนี่ยที่มี aerodynamic ไม่ได้ดีมากผมเชื่อได้เลยว่าจะเกิดอาการหน้าหงายอย่างแน่นอนแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยทดสอบด้วยหมวกกันน็อกที่มี aerodynamic ที่ค่อนข้างดีอาการหน้าหงายเนี่ยไม่เจอนะครับแต่ว่าเรารู้ได้ทันทีว่าลมเนี่ยมันปะทะค่อนข้างแรงนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตแต่ข้อดีอย่างหนึ่งของ shield ที่มีระดับประมาณนี้ก็คือมันไม่บังตาถ้าเกิด shield มันสูงขึ้นมาสมมติระดับนี้นะครับข้อดีของมันก็คือมันช่วยรีดลมออกไปทำให้เราเนี่ยไม่ปะทะลมเยอะแต่ข้อเสียก็คือขอบ shield จะบังตาทำให้เวลาเราขี่รถเราจะรู้สึกค่อนข้างรำคาญมันนะทีนี้เบาะสูงเท่าไหร่นะครับมาดูกันเดี๋ยวผมจะเอารถลงนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวผมสูง 168 เซนติเมตรเนี่ยรถสูงเท่าไหร่ นี่นะฮะผมจะนั่งอยู่ในตำแหน่งที่สมมุติว่าผมขับรถมาปุ๊บแล้วผมติดไฟแดงอันนี้จะเป็นลักษณะการวางขาเลยนะครับจะเห็นได้ว่าแม้ว่าตัวเบาะเนี่ยสเปคอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรก็จริงแต่ด้วยความที่เขาเป็นรถ Big Scooter ขนาดตัวรถค่อนข้างกว้างผมจะเอาปลายเท้าลงพื้นได้แค่ประมาณของตัวนิ้วโป้งนะครับนี่ประมาณนี้ คือแตะได้นะครับทรงตัวได้ อันนี้คือสามารถลงได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวรถเนี่ยไม่ได้หนักมากนะ ถือว่าค่อนข้างเบาทรงตัวได้ง่าย แต่ถ้าให้ดีนะสไลด์ก้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่สไลด์นิดเดียวก็สามารถวางเท้าลงพื้นได้เต็มๆหนึ่งข้างเลย และด้วยความที่ตัวรถเขาไม่หนักเนี่ยทำให้เราควบคุมรถได้ค่อนข้างง่ายครับ และก็อีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่า Xmax เนี่ยทำได้ดีนะครับ นั่นคือเรื่องของการขึ้นลง บริเวณถังน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็มีการเว้าตรงนี้มาให้ด้วย ข้อดีเลยนะครับ คือสมมุติว่าคุณจะลงจากรถโดยไม่เตะขาตั้ง คุณลงจากรถได้ค่อนข้างง่ายนะอ่ะอย่างตอนนี้ผมไม่ได้เตะขาตั้งนะครับคุณผู้ชมนี่ดูนะผมไม่ได้เตะขาตั้งนะครับเนี่ยผมสามารถลงจากรถได้เลยนี่เห็นไหมเขาออกแบบมาตรงนี้ได้ดีเลยนะครับ ขึ้นรถจุ๊บ เห็นไหมลงรถ อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่สูงพอมันไม่สูงปุ๊บเนี่ยเราขึ้นลงรถได้ง่าย อันนี้ ดีมากๆครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า Yamaha XMAX Connected ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์พื้นฐานจากตัวก่อนหน้าเลย แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 28 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 29 นิวตันเมตร สัมผัสที่ผมได้รับจากรถคันนี้เลยนะครับ นั่นคือให้ feeling ที่แทบไม่ต่างจาก Xmax รุ่นก่อนหน้านะครับ โอเคว่าดีไซน์ต่างๆของตัวรถ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถเนี่ยมีการอัปเดตขึ้นมานะครับ แต่พอขี่จริงๆเนี่ยผมพูดเลยว่าอารมณ์เนี่ยใกล้เคียงกับตัว Xmax รุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าจะว่ากันตรงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยก็คืออัดฟีเจอร์เข้ามานะครับ ส่วนเรื่องการขับขี่เนี่ยเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าทำให้คนที่จะมาจากรุ่นก่อนนะครับมาเล่นตัวนี้เนี่ยผมมองว่าโอเค คุณได้เรื่องของฟีเจอร์เพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนอารมณ์ของการขับขี่พละกำลังของตัวรถเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก ข้อดีก็คือทำให้เราเนี่ยไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะเหมือนเราซื้อฟีเจอร์เพิ่มมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกมุมหนึ่งอีกหนึ่งข้อดีของเขาก็คือเรื่องของอะไหล่ทำให้เราหาอะไหล่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็สำนักแต่งต่างๆเนี่ยก็คือสามารถเอาเครื่องตัวนี้ไปโมได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ ในส่วนของอัตราเร่งของเขานะครับก็ถือว่าจัดจ้านสะใจนะครับบิดติดมือทุกย่านความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นความเร็วการเดินทางแบบ 120 130 เนี่ย Xmax ทำได้ดีอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องการขับขี่ซอกแซกในเมืองเนี่ยถือว่าทำได้เกินคาดนะครับกับรถแบบ Big Scooter ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เจ้า Xmax เนี่ยเป็นรถที่มุดได้ค่อนข้างง่ายนะครับด้วยความที่จุดศูนย์ถ่วงเขาค่อนข้างต่ำแล้วก็น้ำหนัก CG ของตัวรถเนี่ยค่อนข้างต่ำทำให้เวลาเราลัดเลาะในเมืองเนี่ยทำได้ง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพึงระลึกไว้เสมอนะครับนั่นคือมิติของตัวรถที่มีฐานล้อค่อนข้างยาว แล้วก็มีความกว้างค่อนข้างเยอะนิดหน่อยนะครับหากคุณมาจากรถสกูตเตอร์ขนาดเล็กแล้วก็อัพมาขี่ Xmax คุณต้องกะในเรื่องของมุมเลี้ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับเวลาจะมุดเข้าผ่านช่องว่างระหว่างรถยนต์เนี่ยอาจจะต้องกะเข้าช่องกว้างสักนิดหนึ่งถึงจะไปได้อย่างสบายๆส่วนเวลาเอาไปขี่ทางไกลเนี่ยอันนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับความเร็วยืนพื้น 120 130 เนี่ยทำได้สบายๆอยู่แล้ว ส่วนความเร็วสูงสุดของรถเดิมๆอยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามหน้าปัดเรือนไมล์ของตัวรถนะจากที่เราได้ทดสอบมา ก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ซึ่งความเร็วการเดินทางระดับ 120 เนี่ยถือว่าเพียงพออยู่แล้วนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ประเภทแบบ Big Scooter เช่นนี้นะครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเท่าที่เรา test มาเนี่ยอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไซส์นี้กับเครื่องยนต์ขนาดนี้ เวลาเร่งแซงจากความเร็วสัก 100 110 ไป 120 หรือไป 130 เนี่ยถือว่าเร่งแซงทันใจนะครับ บิดปุ๊บเป็นมา อันเนี้ยถือว่าเครื่องยนต์เดิมๆของ Xmax มันตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบแบบแรงๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะไปมองหาวิธีการปรับแต่งอาจจะไปไล่ชุดข้างอะไรเพิ่มเติม ให้มันถูกใจกับไลฟ์สไตล์การขับขี่ของคุณมากยิ่งขึ้น แต่อย่างน้อยข้อดีของเครื่องยนต์ของ Xmax ก็คือเขาไม่ค่อยจุกจิกนะครับอย่างที่เราทราบกันดี Xmax เนี่ยถือว่าเป็นรถ Big Scooter ที่ได้รับความนิยมสูงเป็นลำดับต้นๆในไทยอยู่แล้ว เรื่องนี้หายห่วงครับ ถัดมาในเรื่องของช่วงล่างกันบ้าง ช่วงล่างของ Xmax Connected เนี่ย โดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นช่วงล่างแนว comfort มากกว่า เป็นช่วงล่างแบบเน้นนุ่มนะฮะ เวลาขับขี่ทางไกลเนี่ยเขาซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดี พวกหลุมท่อบ่อ ลูกระนาดรางรถไฟอะไรพวกเนี้ยเขาซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดี แต่ด้วยความนุ่มนวลของเขาเนี่ยก็จะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือเวลาเราเข้าโค้งครับ ถ้าเราเข้าโค้งด้วยความเร็วนะอาจจะเป็นโค้ง high speed เราใช้ความเร็วเข้าโค้งสัก 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะเห็นอาการ bump ออกมา ด้วยความที่ช่วงล่างเขาเนี่ยเป็นช่วงล่างเน้นนุ่มนะฮะเวลาใช้รถที่ช่วงล่างนุ่มเนี่ยแล้วเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงอาการ bump คือเจอได้เป็นปกตินะครับวิธีแก้ก็คือเราอาจจะใช้ความเร็วลดลงตอนแรกมาสัก 110 อาจจะลดเหลือสัก 80 นะฮะก็ถือว่าเพียงพอต่อการขับขี่อยู่ แต่ถ้าเกิดต้องการความ firm มากกว่านี้นะครับก็อาจจะไปหาช่วงล่างที่มีความ firm มากยิ่งขึ้น มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เอามาใช้งานให้ตอบโจทย์กับคุณ แต่แน่นอนว่ามันก็อาจจะลดความนุ่มนวลไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบช่วงล่างนุ่มๆเนี่ยตัว Xmax Connected ถือว่าตอบโจทย์เลยครับเวลาเดินทางไกลเนี่ยตัวช่วงล่างแบบนี้ถือว่าเป็นข้อดี เพราะว่าเวลาเราขับต่างจังหวัดทางมันเป็นทางตรงยาวๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีถนนเมืองไทยมันไม่ได้เรียบขนาดนั้น มันอาจจะเจอเขาขูดถนนบ้างหรืออาจถนนเป็นลอนนะครับตัวช่วงล่างของ Xmax เดิมๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีครับถัดมาในส่วนของระบบเบรกติดรถเนี่ยที่เป็นดิสเบรกหน้าหลัง ระบบเบรกเนี่ยถือว่าทำงานได้ดี จากการที่ผมลองขับกันกับตัวนะครับใช้ความเร็วค่อนข้างสูง แล้วก็ลองเบรกแบบฉุกเฉินนะครับระยะเบรกเนี่ยถือว่าค่อนข้างสั้นนะแต่ถ้าเกิดอยากได้สั้นกว่านี้ก็อาจจะไปโมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับแต่ถ้าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมองว่าเบรกเดิมๆของตัวรถมันสอดคล้องกับพละกำลังของเครื่องยนต์ที่มีอยู่แล้วนะครับก็คือมันทำระยะเบรกได้ค่อนข้างสั้น แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบสั้นจุดจูเหมือนกับสไตล์รถสปอร์ตขนาดนั้นนะครับมันเป็นระยะเบรกที่สอดรับกับตัวกำลังของเครื่องยนต์เอาอย่างนี้ดีกว่า ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบขับซิ่งๆอาจจะชอบเบรกกระชั้นอะไรอย่างนี้อาจจะไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้และสิ่งสุดท้ายที่ผมมองว่ามีประโยชน์มากๆเลยนั่นคือเรื่องของระบบการนำทางของเขาที่ใช้เป็น GPS จาก Garmin ที่ติดตั้งอยู่ในหน้าจอเรือนไมล์ของตัวรถ อันนี้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะคนที่นิยมขับขี่ท่องเที่ยวนะครับตัวระบบ GPS Garmin ของเขาเนี่ยก็คือบอกหมดเลยนะว่าทางที่เราต้องไปเนี่ยไปทางไหนนะครับเขาจะเป็นหน้าจอแผนที่เนี่ยขึ้นมาในหน้าจอของรถเลย อันนี้ดีมากครับเขาบอกทางที่เราจะไประยะทางที่เราต้องไปตรงไหนต้องเลี้ยว ระยะทางที่เราขับขี่ทั้งหมดเป็นอีกกี่กิโลเมตร ใช้เวลาเท่าไหร่ไปถึงกี่โมงเนี่ยเขาขึ้นบอกหมดเลย อันเนี้ย ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีบอกพยากรณ์อากาศล่วงหน้า มีบอกวันที่ โอ้โห เรียกได้ว่ามากันครบๆเลยยังกับใช้รถยนต์นะครับสำหรับตัวระบบนำทางของ Xmax Connected ถือว่าเป็นรถ Big Scooter ที่ให้ฟังก์ชันการใช้งานครบครันที่สุดในนาทีนี้แล้วครับ โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Yamaha XMAX Connected คันนี้เป็นรถ Big Scooter ที่เหมาะสำหรับทุกการใช้งานในทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับในเมืองหรือขับออกทริป ขับใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือจะขับไปเที่ยวนานๆทีนะครับ Xmax Connected ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานของคุณอย่างแน่นอน เพราะเขามาครบทั้งเรื่องของฟังก์ชันระบบนำทางที่มีเพียงรุ่นเดียวในคลาสนี้นะครับ ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนในราคาต่ำกว่า 200,000 บาทที่ให้ระบบนำทางติดรถมาแบบ Xmax Connected อีกแล้ว เรื่องของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะขี่ในเมืองขับทางไกลนะครับถือว่าตอบโจทย์ทั้งหมด จะเป็นมือเก๋ามือใหม่เนี่ย Xmax ก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่มากๆ ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันแรกเนี่ยก็อาจจะต้องปรับความคุ้นชินกับน้ำหนักของตัวรถ แล้วก็มิติของตัวรถที่อาจจะใหญ่กว่ารถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปสักหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือตึงอยู่แล้ว หรืออาจจะมาจากรถบิ๊กไบค์นะครับมาขี่เจ้า Xmax Connected คันนี้ผมบอกเลย love แน่นอนครับ กับราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 189,900 บาท ท่านใดที่สนใจก็สามารถจับจองได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทั่วประเทศครับ และสำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามข่าวสารทั้งวงการรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Autospinn ของเรา รวมถึงทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของทาง Autospinn ครับ วันนี้กับผมได้ขออนุญาตลาไปก่อน ขอเอาเจ้า Xmax Connected คันนี้ไปซิ่งกันต่อครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ